อ่ะตัวต่อไปนะครับเลขหนึ่งนะครับ ตัวต่อไปเลขหนึ่งนะครับมีเลขในใจที่จับคู่ได้แล้วหรือยังนะครับ มีเลขในใจที่จับคู่แล้วหรือยังนะครับเนาะ สำหรับเลขตารางนะครับผมบอกเลยว่าจับคู่เนี่ยมาปังมากๆเลยนะครับใครที่เห็นเลขตารางในงวดที่แล้วนะครับนกก็เข้านะครับเจ็ดเก้านะครับ เลขตารางงวดที่แล้วนะครับใครที่ เอาไปจับคู่เองจับคู่เองนะครับเนาะก็จะได้คู่เจ็ดเก้าไปนะครับรอบนี้นะครับรอบนี้มาให้นะครับรอบนี้มาให้เร็วอยู่นะครับเนาะมาให้เร็วเหมือนกันรอบที่แล้วให้วันที่สิบสองนะครับให้ก่อนหวยออกสี่วันนะครับรอบนี้มาให้ก่อนหวยออกเกือบหนึ่งสัปดาห์เลยนะครับเกือบหนึ่งสัปดาห์เลยนะครับเนาะเพราะว่ามีคนเรียกร้องกันมาเยอะนะครับเพราะว่ามันเข้ามาหลายงวดแล้วนะครับผมก็เลยเอามาให้นะครับผมก็เลยเอามาให้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นใครที่ดูอยู่ตรงนี้นะครับรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ รบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะแจกทองด้วยนะครับเนาะสำหรับใครที่มีสิทธิ์ลุ้นรับทองนะครับเนาะอย่าลืมนะครับรอรับทองนะครับอย่าลืมรอรับทองนะครับอย่าลืมรอรับทองนะครับเนาะอ่ะตัวสุดท้ายนะครับที่ผมจะให้นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับที่ผมจะให้นะครับ สองนะครับเลขตารางได้แบบนี้นะครับ เนาะ เลขตารางได้แบบนี้นะครับ ใครที่อยู่ในกลุ่มผมนะครับผมบอกเลยนะครับเลขใครที่อยู่ในกลุ่มผมนะครับเมื่อวานผมแจกเลขไปตัวหนึ่งนะครับ เนาะเมื่อวานผมแจกเลขไปตัวหนึ่งนะครับที่ผมเน้นให้ในกลุ่มเลยว่าไปหาลอตเตอรี่ไว้นะครับ เนาะสำหรับใครที่เข้ากลุ่มนะครับผมบอกเลยว่าจะได้รับสิทธิพิเศษแบบนี้นะครับเนาะสำหรับใครที่ เข้ากลุ่มไปนะครับผมบอกเลยนะครับว่าจะได้รับสิทธิพิเศษแบบนี้นะครับเนาะเนี่ยนะครับแนวทางผมจะให้แอดมินวางไว้ให้แบบนี้นะครับเนาะสำหรับในกลุ่มนะแบบนี้นะครับ ให้เจ็ดเก้าค่ะถูกสามสิบบาทนะครับ อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้นะครับ คือลิงก์ที่ผมเปิดให้เข้ากลุ่มนะครับเนาะก็มีคนเข้ามาเยอะแล้วนะครับตอนนี้ก็มีคนเข้ามาเยอะแล้วนะครับเนาะสำหรับใครที่มาใหม่แล้วยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ได้เลยนะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครยังเข้ากลุ่มอยู่แล้วนะครับไม่ต้องเข้าอีกนะครับใครที่เข้าอยู่แล้วไม่ต้องเข้าอีกแต่ถ้าใครยังไม่ได้เข้านะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ได้เลยนะครับเนาะใครอยากให้ผมจับคู่ให้นะครับคอมเมนต์เข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะจับแจกทองวันนี้นะครับ วันนี้มีกิจกรรมเล็กๆนะครับมาแจกทองให้ทุกสัปดาห์นะครับวันนี้มีกิจกรรมเล็กๆนะครับมาแจกทองให้ทุกสัปดาห์นะครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าผมแจกให้ทุกสัปดาห์นะครับสำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มของผมนะครับผมแจกทองให้ทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ จับคู่ให้นะครับตัวแรกนะครับผมจะเน้นไปที่สองนะครับ ผมจะจับให้แค่สามหางพอนะครับเนาะ ผมจะจับให้แค่สามหางพอนะครับ ผมจะจับให้แค่สามหางพอนะครับ แล้วทุกท่านเผื่อใครที่ชอบเลขไหนก็ลองไปจับคู่เองได้นะครับเนาะผมบอกเลยนะครับว่าปังมากๆนะครับเลขตารางนะครับ วันนี้มีแจกทองด้วยนะครับสำหรับใครที่รอลุ้นรับทองนะครับใครที่มีสิทธิ์ลุ้นรับทองนะครับรอรับทองกับผมนะครับ รอให้ผมนะครับรอให้ผมนะครับเนาะรอให้ รอให้ผมนะครับ เดี๋ยวผมจะจับคู่ให้นะครับ บางคนถามนะครับทำไมวันนั้นให้ตัวนั้นวันนี้ให้ตัวนี้นะครับผมบอกเลยนะครับว่าสูตรแต่ละสูตรไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นรอผมสรุปก่อนนะครับรอผมสรุปก่อนแต่ถ้าตัวเลขไหนที่ผมค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับผมจะให้ไปหาลอตเตอรี่ไว้ก่อนเพราะว่าบางทีตัวนั้นอาจจะดังมากๆนะครับ เนาะเพราะว่าตัวนั้นบางทีอาจจะดังมากๆผมก็เลยให้ไปหาลอตเตอรี่กันไว้ก่อนนะครับเนาะเผื่อทุกท่านไม่ทราบนะครับว่าตัวไหนที่มีแนวโน้มจะดังนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ ห้าหนึ่งนะครับ ผมจะจับให้แค่สามหางพอนะครับ ผมจะจับให้แค่สามหางพอนะครับ เน้นย้ำอีกครั้งนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มผมนะครับลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้เลยนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มผมนะครับลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้นะครับ เนาะเป็นลิงก์ที่ผมเปิดให้เข้ากลุ่มนะครับเข้ากลุ่มฟรีนะครับเป็นลิงก์ที่ผมเปิดให้เข้ากลุ่มนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับก็กดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ได้เลยนะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ได้เลยนะครับเนาะใครรีบไปก่อนได้เลยนะครับผมบอกเลยนะครับว่าใครรีบไปก่อนได้เลยนะครับผมไม่รีบนะครับ ผมไม่รีบนะครับใครที่รีบไปก่อนได้เลยนะครับ ห้าเก้าดังแล้วค่ะที่ชัยภูมิใช่ไหมครับคุณบิ๊กนะครับ คุณบิ๊กบอกว่าห้าเก้าดังแล้วที่ชัยภูมินะครับผมไม่รู้เนาะว่าเป็นเลขอะไรนะครับแต่ชุดลอตเตอรี่นะครับผมให้ไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ เนาะเป็นชุดลอตเตอรี่ที่ผมให้ไปหาไว้นะครับเนาะ ก็บางคนได้ไปแล้วนะครับก็ไปหาลอตเตอรี่ไว้แล้วนะครับใบหนึ่งสองใบก็ว่ากันไปนะครับแต่ตอนนี้นะครับผมให้ไปหาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเลขดังในอนาคตนะครับอาจจะเป็นเลขดังในอนาคตนะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็ไปหากันไว้นะครับตัวสุดท้ายนะครับ สองแปดนะครับเนาะอ่ะใครแคปแล้วพิมพ์หนึ่งให้ผมนะครับเดี๋ยวผมจะ <coughs> ใครแคปแล้วพิมพ์หนึ่งให้ผมนะครับเดี๋ยวผมจะแจกทองนะครับต่อไปนะครับเนาะใครแคปแล้วพิมพ์หนึ่งให้ผมที่นะครับเดี๋ยวผมจะแจกทองแล้วต่อไปนะครับจะแจกทองแล้วนะครับ เนาะ สองเก้าเลขแม่พุ่มพวงค่ะอืมอาจจะใช่นะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับเนาะ <laughs> ผมจับตามสูตรนะครับ ผมจับตามสูตรที่ผมได้ทำมานะครับผมก็ไม่ได้ รู้เท่าไหร่นะครับ